เสือสมิงในป่าเขมร ความสังหรณ์ใจในการออกป่าบางครั้ง ก็มักเป็นไปตามลางสังหรณ์ มันอาจเป็นสัญชาตญาณที่เตือนสติสำนึกของข้าพเจ้า จากโป่งน้ำร้อน ข้ามเข้าไปถึงเขตแดนเหนือลำห้วยโอซัมเปราะ ห้วยเปลือกที่มีน้ำใสไหลรินเย็นฉ่ำ แมกไม้ทึมทึบเขียวคล้ำไปทั้งแนวป่าเขมรตอนนั้น สมัยนั้น ข้าพเจ้าหมายถึงเมื่อกว่า 20 ปีก่อน สภาพของป่าค่อนข้างทึบในแดนกัมพูชานี้ ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงทุ่งเขมรตายในเขตไทย ซึ่งปรากฏว่าเป็นทุ่งมรณะที่เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจ คุกคามชาวบ้านชาวป่า จนเป็นที่ครั่นคร้าม เพราะโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตของชาวเขมรล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วง จนกระทั่งได้ชื่อเช่นนั้น ก็คือทุ่งเขมรตาย เย็นนั้น อากาศพายัพฝนกระไรพิกลอยู่ แต่ข้าพเจ้าได้ตามรอยวัวแดงอันเป็นรอยใหม่ที่สุด ตามทางด่านพร้อมกับดำรงแสนชูวงศ์และก็นายข้าวเมาพรานชาวเขมรที่ช่ำชองในป่าทางด้านนี้ ที่พอจะไว้วางใจได้ว่าจะไม่พาเราหลงไปในป่าอันรกชัฏนี้ มันไม่ยอมหยุดพักลงนอนเลยนี่ก๊ก ข้าพเจ้าหันไปพูดกับดำรง ขณะพิจารณารอยของมันที่มุ่งขึ้นสู่ป่าสูง แต่มันน่าจะหยุดลงนอนได้บ่อนใดบ่อนหนึ่งนะ ดำรงถอนใจยาวแล้วก็หันไปมองนายข้าวเมา มันเป็นวัวแดงเดี่ยว ตัวใหญ่โข ถ้ารู้ว่าถูกติดตาม มันก็จะไม่ลงนอนหรือหยุดพักเป็นแน่เลยนาย พรานเขมรพูดเสียงแปลงตามสำเนียงของเขา แสงแดดที่แผดจ้าเริ่มเปลี่ยนสี เมื่อเมฆฝนคลี่ตัวเข้ามาปกคลุมแทนอย่างรวดเร็ว กระแสลมพัดแรงจัดจนกิ่งไม้โยกโอนเอ็นไปตามพายุที่กราดกราวมา เราคงหนีฝนไม่พ้นแน่เลยว่ะพวกเรา ข้าพเจ้าหมดศรัทธาในการตามรอยวัวแดงตัวนั้นเสียแล้ว เพราะจะต้องหาทางหลบฝน ด้วยการอาศัยร่มไม้หรือชะง่อนผาแห่งใดแห่งหนึ่ง เรามักเห็นป่าทั้งป่ามืดครึ้ม เสียงคลื่นของฟ้าก็คำรามก้องปั่นป่วนไปด้วยลมแรง กก เราหาที่หลบฝนกันก่อนดีกว่า น่ากลัวจะกลับแคมป์ใหญ่ไม่ทันเสียแล้วล่ะ ข้าพเจ้าบอกกับดำรง นั่นหมายความว่าจะต้องซุกหัวนอนกันที่ใดที่หนึ่ง แต่ดำรงเป็นคนรอบคอบ เขาเตรียมผ้าใบเตรียมอาหารแห้งติดตัวไว้พร้อมเสมอ ไม่ต่างอะไรกับนักรบที่ออกไปรบทัพจับศึก เพราะการเดินป่าในสมัยนั้นมันหมายถึงอันตรายรอบด้าน ความชำนาญป่าช่วยไม่ได้ในยามที่ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เช่นเดียวกันกับที่เรากำลังประสบอยู่บัดนี้ นายข้าเมาก็สบถเป็นภาษาเขมรอย่างขุ่นแค้นในความวิปริตของฟ้าดิน กก ป่าเขมรนี่มันเป็นแดนเสือเหมือนกันนะ ข้าพเจ้าท้าความถึงความดุร้ายของเสือสมิง ที่เคยถูกบันทึกไว้ในอดีต ว่าอาจารย์ชาวเขมรชอบเล่นกับน้ำมันเสือสมิง จนลูกศิษย์กลายเป็นสมิงเข้ามาอาละวาดขบกัดคนทางเมืองจันทบุรีมากต่อมาก แต่เสือสมิงมันหมดสมัยแล้วล่ะพี่ชาลี ดำรงสายหน้า มันกลายเป็นนิยายไปแล้วล่ะ ผมเดินป่ามานานพอดูยังไม่เคยพบสมิงสักทีหนึ่ง ถ้าหากมันจะมาท้าทายก็ลองดู ผมไม่ได้กลัวหรอก นี่กกอย่าประมาทสิ ป่าเขมรขึ้นชื่อเรื่องเสือสมิงอยู่นะ จำไม่ได้หรือ ว่ามันเคยข้ามบุกเข้าไปถึงน้ำตกพลิ้วอะ แม้ว่าจะเป็นสมัยโบราณ ชายแดนตอนเนี้ย ข่าวเรื่องเสือเพ่นพ่านอยู่ยังมีอยู่ไม่ใช่หรือ เสือมีชุมก็จริงพี่แต่สมิงอ่ะน่าจะหมดเชื้อสูญพันธุ์ไปแล้ว นาย อย่าพูดถึงเรื่องเสือผีดีกว่านะ เสือผีแปลงเป็นคนเป็นพระเป็นได้108นาย มันยังมีเหมือนกันอยู่นะ อย่าพูดถึงเลย พรานนำของเรานายข้าเมากระสับกระส่ายเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องเสือสาง แต่เมื่อป่ายังรกทึบอุดมไปด้วยเก้งกวาง เกลื่อนป่า พยัคฆ์ร้ายก็ย่อมติดตามเหยื่อเพื่อความอยู่รอดของมัน ท้องฟ้าหม่นลงทุกขณะ ฟ้าคำรามถี่ขึ้น คู่ต่อมาฝนก็เริ่มโปรยเม็ด จากนั้นทุกคนก็รีบไปถึงห้วยโอสัมเปราะ นายข้าเมาเร่งฝีเท้าเพื่อหาทางหลบฝน ความหวังในการตามรอยวัวแดงก็เลิกล้มไปโดยปริยาย ความมุ่งหมายว่าอาจบังเอิญพบโคไพรหรือกูปรีในป่าเขมรนั้น ทำให้เราบุกบันกันอย่างไม่ยอมลดละ นายข้าเมาครึ่งวิ่งครึ่งเดินพาเราเข้าไปหลบฝนที่ซัดลงมาอย่างหนักตรงชะง่อนผาใกล้กับลำห้วยโอสัมเปราะ เพราะถ้าหากช้าไปเพียงนิดเดียวก็คงเปียกปอนกันชุ่มโชกแน่ ข้าพเจ้ามองดูนาฬิกาบอกเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้ว ความมืดคืบคลานเข้าปกคลุมพร้อมกับฝนที่กระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา ดำรงเอนหลังพิงกับผนังชะง่อนผาตอนนั้น ขณะที่นายข้าเมาล้วงเอาบุหรี่ของแกออกมาจุดสูบ ข้าพเจ้าควักเอาเหล้าในย่ามออกมาแล้วก็กรอกเข้าปากแก้หนาวเสียสองสามอึก พร้อมกับยื่นส่งให้ดำรง ซึ่งก็รีบรับไปเทเข้าปากอย่างไม่รอช้า นายข้าเมามีเหล้าสีขาวเหมือนตายตะกแตนของแกอยู่พร้อมแล้ว มันแรงขนาดจุดไฟติด เป็นยาขนานเอกที่ทำให้แกมีอารมณ์ดีขึ้น หลังจากหงุดหงิดกับดินฟ้าอากาศมานาน เป็นความรอบคอบของดำรงในการเดินทางเข้าป่าเขมรคราวนี้ เขาได้เตรียมข้าวห่อเนื้อเก้งแห้งทำเค็มไว้ พร้อมกับน้ำพริกเผา3 ห่อใหญ่ เราจึงอิ่มทั้งเหล้าและก็ข้าวมื้อนั้นตรงชะง่อนผาริมห้วย ความอิ่มเอมไม่แยแสกับเสียงฝนที่พัดกราดดุเดือดอยู่พักใหญ่นั้น ป่าทางนี้มีใครเข้ามากันบ้างไหมนายข้าวเม่า ข้าพเจ้าถาม ขณะที่ยังพิสมัยกับเมรัยที่ดื่มโต้กับลมฝนอันเย็นจัดขึ้น ไม่มีใครค่อยกล้าเข้ามาหรอกนาย เอ้าทำไมอ่ะ ก็ห้วยสำเปาะมีไอ้ตัวลายๆอยู่มากเลย พรานเขมรตอบเสียงแผ่วราวกับกลัวว่าเสียงจะดังออกไปถึงหูของเจ้าป่า นี่เรื่องพวกอาจารย์ของนายข้าวเม่าที่ทำน้ำมันเสือสมิงน่ะยังมีเหลือกันอยู่บ้างไหมล่ะ ข้าพเจ้ากระซิบที่ริมหูพรานเขมรอย่างลองอย่าง นายข้าวเม่าสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย อาจารย์น้ำมันสมิงมีเหลืออยู่แต่ก็ไกลมากอยู่นาย แล้วก็ใครอยากจะลองเดี๋ยวก็ได้กลายเป็นเสือสมิงไปเลยก็ไม่ต้องกลับเป็นคนกันพอดี นายข้าวเม่ายกมือยกไม้ เทเหล้าสีขาวใสใส่ปากอีกอึกใหญ่ พรานเขมรอย่างนายข้าวเม่าแม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับพวกเรา ซึ่งกำลังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ แต่คำบอกเล่าของปู่ทวดที่เป็นพรานมาก่อน ก็ได้เล่าถึงเรื่องเสือสมิงและน้ำมันที่ทาตัวแล้วก็กลายเป็นเสือสมิงไป ให้พรานลูกหลานจดจำตกทอดกันมา ฝนขาดเม็ดตอนเกือบ2 ทุ่ม ข้าพเจ้าลุกเอาไฟฉายในย่ามออกมาเตรียมไว้ ไรเฟิล 30/06 ก็พาดอยู่ไม่ห่างมือ ดำรงซึ่งดื่มจัด แต่ก็ไม่เมา วางจุด375ของเขาอย่างพร้อมเสมอ ส่วนนายข้าวเมาซึ่งเราให้ถือปืนลูกซองแฝดนั้น ทำท่าเหมือนอยากจะหลับเสียให้ได้ หลังจากเหล้าสีขาวที่แกกรอกเข้าไปหมดไปเกือบครึ่งขวด ป่าเงียบสงัด เหลือแต่น้ำฝนที่เกาะค้างอยู่ตามใบไม้ที่จะสลัดลงมา เมื่อลมพัดดังเบาๆในความมืดมนอนธการ เราไม่มีโอกาสก่อกองไฟ นอกจากนอนหนุนย่ามอย่างเงียบเชียบ มีเสียงกรนจากดำรง หลังจากกรอกเหล้าตบตูดเป็นรายการสุดท้ายไม่ถึง10 นาที ข้าพเจ้าวาดไฟฉายไปรอบๆตัว สัตว์ที่ขยงอย่างยิ่งก็คือพวกงู มันอาจเลื้อยคลานเข้ามาเมื่อใดเราไม่อาจจะรู้ได้ ทันใดนั้นเอง ข้าพเจ้าก็ต้องยันร่างหลังจากนอนได้ไม่ถึง5 นาที เพราะประสาทในตอนนี้เครียดจนไม่อาจจะข่มตาให้หลับลงไปได้ เสียงเหมือนคนพูดกันเป็นกลุ่มใหญ่ดังแซ่มาจากในดงข้างหน้า จับไม่ได้ว่าเป็นสำเนียงใด แต่แน่ละจะต้องเป็นพวกเขมรกำลังยกกองเดินทางผ่านมาทางห้วยโอสัมเปราะ เสียงนั้นดังชัดเจน ข้าพเจ้ารีบสะกิดนายข้าวเม่าทันที ข้าวเม่า ข้าวเม่า ได้ยินไหมเสียงพูดกันนะ มันพวกไหนกันนะพรานพวกนายข้าวเม่าใช่ไหม ไม่ใช่นาย ไม่ใช่เสียงคน ไม่มีคนในป่านี้หรอก มันเป็นเสียงผีอะนาย นายข้าวเม่าผุดลุกขึ้นอย่างตื่นตระหนก จับแขนข้าพเจ้าไว้แน่น นาย ผีนาย นายระวังตัวด้วยนะ ข้าพเจ้าเขย่ากกพรานหนุ่มน้อยของเราผวาตื่น แต่ไม่ได้ตื่นอย่างลนลาน เสียงของเขาถามค่อยๆ เพราะในป่าเขมรนี้เราเข้าใจดี ว่ามักจะมีเหตุการณ์อันนึกไม่ถึงเกิดขึ้นได้เสมอ ข้าพเจ้าขอให้ดำรงฟังเสียงพูดจาในป่าข้างหน้าโน้น ดำรงก็พยักหน้ารับคำว่าได้ยิน เป็นเสียงคนหลายคนกำลังพูดกันมา ในครู่ต่อมาก็มีแสงไฟวูบวาบ ข้าพเจ้าบอกกับนายข้าวเม่าว่า นั่นเป็นชาวบ้านป่าแน่เลยข้าวเม่า เขาถือใต้เข้ามาด้วยสิ เห็นไหมนั่นน่ะ นาย ป่านี้ไม่มีคน ไม่ใช่คนนาย นายข้าวเม่าพูดเสียงสะท้านด้วยความกลัวจนตัวสั่น ผี เสือผีที่นายพูดไว้นั่นแหละ เสือสมิงนาย เสือสมิง นายข้าวเม่าเบนปลายกระบอกอย่างเอาจริงเอาจัง เพราะแกเชื่อแน่ว่าสิ่งที่เห็นในแนวป่าข้างหน้านั้น ไม่ใช่ชาวบ้านป่า แต่เป็นผี เป็นเสือสมิง ดำรงเองก็อยู่ในสภาพลังเล เมื่อประสบกับเหตุการณ์นี้เข้า ระยะนั้นยังไกลสำหรับลูกซอง แต่แสงใต้ที่วอมแวม เสียงพูดอย่างกระชั้นกระชั้น ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นชาวเขมรอย่างไม่มีปัญหา อย่ายิงนั้นนายข้าเมา ข้าพเจ้าสั่งห้าม จะปล่อยให้มันมาขบกัดหรือนาย เสียงนายข้าเมาแปลกเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าต้องหันไปมองหน้า พร้อมกันนั้นก็หันไปทางดำรง เราส่งไฟฉายไปดีกว่าไหมกก ดำรงคงไม่วางใจในแสงใต้ที่เห็น และเสียงที่พูดจากันในราวป่านั้น ดำรงเองก็เบนปลายกระบอก.375ไปอย่างพิศวงสงสัยเหมือนข้าพเจ้า ก่อนที่ไฟฉายในมือข้าพเจ้าจะสาดพุ่งส่องไปยังแสงนั้น เสียงปืนลูกซองของนายข้าเมาก็ลั่นขึ้นกึกก้อง ใต้ที่มีแสงก็ดับวูบลง พร้อมกับเสียงร้องกรีดเหมือนเสียงคน ชิบหายได้ยิงทำไมข้าเมา ข้าพเจ้าตวาดอย่างตกใจ นายข้าเมากลับเหนี่ยวไกลลำกล้องที่สองอย่างบ้าเลือด ไฟฉายในมือข้าพเจ้าสาดไปพบกับแสงตาเหมือนแสงทับทิมวับวาว ดำรงเองก็ปลดเซฟแล้วก็เหนี่ยวไกจุด375ซึ่งแผดกล้องไปในแนวไพร เสียงหึ่มโฮกที่ดังขึ้นครั้งนี้ ทำให้ข้าพเจ้าหมดความพิศวงสงสัยอีกต่อไป มันเป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ตัวหนึ่งในป่าเขมรที่เรายิงได้ ดำรงส่งกระสุนเจาะเข้าไปตรงอกไหล่ของมันอย่างแม่นยำ มันเป็นเสือแก่ลายสีดำจางลางเลือนมากแล้ว แต่นายข้าเมายืนกรานกับข้าพเจ้า ว่ามันเป็นเสือสมิง เรื่องราวในป่าเขมรนั้นยังไม่จบครับ เดี๋ยวมาฟังอีกสักเรื่องหนึ่งครับ อาถรรพ์แห่งทุ่งสตรอน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าป่าเปลี่ยวในดงทึบของเขาละออทองแดนเขมร ขณะที่เราหยุดยั้งตั้งแคมป์ใหญ่ มีสิ่งที่สั่นประสาทให้สะเทือนขวัญอย่างไรพิกลอยู่ หลังจากความล้มเหลวจากการตามล่ากระทิง ซึ่งพรานเขมรยิงลำบากสาหัสหายไปในดงใหญ่ การล่าสัตว์ผิดพลาดมาตั้งแต่ตระเวนไปเหนือทุ่งใหญ่สตรอน ข้าพเจ้าคิดว่าบางทีอาจจะมีอำนาจลึกลับอะไรในป่าเขา ทำให้พวกเราไม่สามารถล่าสัตว์ใหญ่น้อยได้เลย แม้ว่าข้าพเจ้า จะไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องการยิงสัตว์เท่าใดนัก เพราะส่วนใหญ่ต้องการแสวงหาความสุขจากป่าดงพงพีมากกว่าจะล่าสัตว์ แต่คืนนั้น สัญญาณไพรที่บอกถึงอำนาจมืด ที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ก็ได้สำแดงให้พวกเราขวัญเสียไปตามกัน แม้กระทั่งพรานที่ชำนาญป่ามาอย่างโชคโชนแล้วก็ตาม ก็ยังสะดุ้ง จนกระทั่งหน้าแคมป์ใหญ่ กองไฟถูกสุมเป็นกองใหญ่เพื่อขับไล่ภูตพรายที่จะมาก่อกวนในยามดึกสงัด พรานเขมรหวาดผวากับการมีปีศาจรุมล้อมอยู่รอบตัวของเขา ข้าพเจ้าหันไปทางดำรงแสนชูวงศ์ ซึ่งนั่งทำความสะอาดปืนกับชนะศรีอุบล ขณะที่เล็กแพรขาว มือปืนตีนเปล่าของเราผู้ควงปืนสั้นยิงได้เหมือนสายฟ้าแลบและก็รวดเร็วพร้อมกับแม่นยำอย่างจับวาง คืนนี้ในข้าเม่าของก๊ก มีท่าทางเลื่อนลอยเงื่องหงอยอย่างไรพิกลอยู่นะ มันจะมีอะไร ดำรงยานคางลากเสียงเมื่อโยนจอกเหล้าเข้าปากอย่างดื่มด่ำป่าเขมรก็มักจะมีมนต์ขลังบางครั้งเหมือนกัน พี่ชาลีต้องเข้าใจ ว่าสัตว์ป่าที่ทุ่งสตรอนเนี่ย มันถูกยิงล้มตายแล้วเนรนาถมากกว่าหน้าที่เราจะพากันบุกเข้ามา ตายทับตายถมกองกระดูกเสือช้างกระทิงวัวป่า ตายกายกองเกะกะ ก็เพราะมันชุมมาก พรานก็เข้ามาตักตวงยิงล่ากัน ก๊กหมายความว่าวิญญาณของพวกผีสัตว์ป่า จะสำแดงให้เห็นอย่างนั้นหรือ ชนะถามอย่างไม่ค่อยเชื่อถือนัก เพราะเขาบอกว่าเมื่อสัตว์ถูกฆ่าตายแล้วก็สุดสิ้นของชีวิต จะไปมีวิญญาณหรือเจตภูตเหมือนมนุษย์ได้อย่างไร ข้าพเจ้าเพิ่มท่อนฟืนใส่เข้าไปในกองไฟที่กำลังจะมอดไหม้ให้สว่างขึ้นมาใหม่ ควันลอยขึ้นช้าๆลมสงบ แต่อากาศกลางดงเย็นยะเยือกเข้าไปในหัวใจ จนบางครั้งขนลุกสู้ทั้งที่เราสวมเสื้อกันหนาวกันอย่างเต็มที่กันแล้วก็ตาม ข้าพเจ้าเรียกสมุนเอกของหัวหน้าพรานเขมรมาพบ หัวหน้าของแกเป็นยังไงบ้างวะทเวีย ทำอาการเหมือนคิดถึงบ้านคิดถึงเมียเลย ข้าพเจ้าถาม นายข้าเมาบอกว่าจะออกไปส่องไฟให้ได้ เพราะทุ่งสตรอนก็มีสัตว์มากมาย อยากจะยิงกวางมาให้พวกนายได้กินกันนะ แล้วทำไมถึงนั่งซึมประทืออย่างนั้นน่ะ ชนะถามแล้วก็ชายตามองไปที่นายข้าวเมากำลังสารวนกับปืนไรเฟิลและก็ไฟฉายของเขาง่วนอยู่ สงสัยคงอยากจะกินเหล้ามั้ง น้อยใจว่านายก๊กไม่เรียกมันร่วมวงกับมัง <laughs> นี่แหละนายข้าวเมาละ ทเวียหัวเราะอย่างชอบใจ งั้นไปเรียกมา เอาละ คืนนี้ออกไปส่องไฟด้วยกันที่ทุ่งสตรอน เล็กแพรขาวกระยิม คืนนั้นเป็นคืนข้างแรมเดือนมืดสนิท ท้องฟ้าประดับด้วยดวงดาว เหมือนเพชรพลอยส่องประกายวาวาม ตามธรรมดาเราไม่ค่อยจะมีโอกาสนอนดูดาวกันนัก เมื่อมาในป่าท้องฟ้าและก็ดวงดาวเหมือนจะอยู่ห่างไกลออกไปอย่างลิบลับ เรามาอยู่ในเขมรต่ำฟ้าก็จึงแลสูงออกไป ดำรงพูดเบาๆนายข้าเมานั่งลงข้างๆชนะศรีอุบล ตาข้าเมาได้ยินเสียงเก้งกับกวาง ร้องทางทุ่งกว้างโน่นนะอยากจะออกไปยิงมาสักตัวสองตัวกับไอ้เทเวียมันนะ พวกเราก็พร้อมแล้วนี่นา ข้าพเจ้าพยักหน้าไปทางพวกเราแล้วก็รินเหล้าใส่จอกส่งให้พรานเขมรที่รับไปอย่างว่องไว เมื่อได้เหล้านายข้าเมาก็ค่อยแช่มชื้นขึ้น บางทีเขาก็มองฝ่าไปในความมืดเหมือนสีหมึกแล้วก็ถอนใจยาว เราเตรียมปืน ปรับไฟสปอตไลท์บรรจุกระสุนทั้งไรเฟิลและก็ลูกซองพร้อม จนกระทั่ง3 ทุ่มเศษ พรานเขมรก็เตือนให้เราออกเดินทางกัน หน้าที่เฝ้าแคมป์ตกอยู่ที่นายทเวียและก็สมุนเขมรอีก2 คนที่ร่วมขบวนมาด้วย ข้าพเจ้าเตือนเรื่องกองไฟนั้นให้ลุกสว่างอยู่อย่าเผลอหลับ เพราะเสียงคำรามของลายพาดกลอนจากป่าสูงนั้นไม่ไกลนัก มันอาจจะเวียนแวะเข้ามาเยี่ยมก็เป็นได้ น้ำค้างเริ่มพร่างพรม ยอดหญ้าเปียกชื้น เราลุยกันไปอย่างไม่เร่งร้อนนัก ซ้ำเสียงสัตว์ป่าดังก้องในราวไพรไร้แห่งรกทึบ แต่บางตอนก็โปร่งมองเห็นได้ระยะไกลพอสมควร สลับด้วยไม้ใหญ่น้อยเรียงรายสลับซับซ้อน ทุ่งสตรอนเป็นทุ่งกว้างใหญ่ไพศาล แฝงความเร้นลับในตัวของมันเองไว้อย่างน่าอัศจรรย์ เช่นป่าดงดิบป่าใหญ่ทั่วไป ที่มักจะแฝงอาถรรพ์อันประหลาดไว้ เล็กแพรขาวกระซิบกับข้าพเจ้าเบาๆผมได้ยินเสียงอะไรนะหวีดวิวหวีดวิวอยู่อะ พรานเขมรหยุดเดินหลังจากกวาดไฟฉายไปตามสุมทุมพุ่มไม้ เล็กเปิดสปอตไลท์สว่างจ้า เสริมแสงเข้าไปอีกดวงหนึ่ง ความมืดทำให้แสงสว่างเจิดจ้ายิ่งขึ้น เสียงร้องของบางหรือลิงข้างอะไรนะ เล็กถามซ้ำอีกครั้ง เราเงี่ยหูฟังกันอย่างใจเต้นแรง แสงไฟยังส่องไม่พบในตาสัตว์อะไร แต่เสียงเหนือทุ่งสตรอนนั้น ดังแหลมเล็กเสียดเข้ามาในหัวใจของเราทุกคน นายขมเมาเดินนำหน้าต่อไปโดยไม่ได้ปริปากพูดอะไรออกมาเลย จนกระทั่งไฟฉายส่องไปพบในตาสีเขียวคู่หนึ่งระหว่างดงหญ้าเสือหมอบ ชนะประทับไรเฟิลทันที เฮ้ยอะไรวะพวกเรา เห็นมันข้ามไหมวะเห็นในตานั่นไหม เมื่อแสงไฟจับได้ที่ในระยะ50 เมตรเสียงปืนก็ลั่นก้องป่า จากสปอตไลท์ทำให้เห็นชัดว่าร่างของเก้งตัวผู้นั้นฟุบหมอบลงทันที สิ้นเสียงปืนที่สะท้านไปในป่า ก็บังเกิดเสียงดังกราวๆขึ้นมาอีก ในแนวป่าทางต้นเตียงรัง และตะแบกที่ยืนต้นสลับกันนั้น เสียงร้องดังเสียงแซ่เหมือนเสียงภูตไพร เหมือนภาพหลอนที่เกิดขึ้นจากวิญญาณไพร เสียงกรีดร้องอย่างตกใจนั้นฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นเสียงคน อาถรรพ์แห่งทุ่งสตรอนเล่นงานพวกเราเข้าแล้ว ไฟฉายกราดไปตามที่มีเสียงร้องมาจากพุ่มไม้ ทันใดนั้นข้าพเจ้าก็ต้องมองตาค้าง ร่างนั้นเหมือนลิงเหมือนคนอยู่ในตัวเดียวกัน กำลังวิ่งแหวกพงหญ้าอย่างหวาดกลัว แสงไฟของเราจับได้3 หรือ 4 ที่ กำลังขยุกขยเยกอยู่อย่างกลัวลาน เสียงร้องไม่เหมือนลิงแต่มันเป็นตัวอะไรกันแน่ โป่งค่าง ใครคนหนึ่งร้องออกมาเต็มเสียง ผีโป่งค่างรู้จักข้าเมา ชนะถามพร้อมกับประทับปืน อย่ายิงอย่าเพิ่งยิง มันเหมือนคนมากกว่าลิงดูสิ เห็นผมไหมยาวปกไหลเลย ดำรงร้องเอะอะทำให้ข้าพเจ้านึกถึงเบื้อ นายข้าเมาก็ร้องลั่นป่า ตัวเบื้อนะนายโคกตัวเบื้อ เรื่องตัวเบื้อสัตว์ประหลาดกล่าวกันไว้ว่าคล้ายคนแต่ไม่มีสะบ้าที่หัวเขา ร่างคล้ายคนนั้นวิ่งถลายกระจายกันเข้าไปในรกในพง พร้อมกับเสียงโหยหวนเยือกเย็น เข้าไปในสวนประสาทอย่างน่าพรั่นพรึงเป็นที่สุด ครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของตัวเบื้อหรือลิงโป่งค่างที่เราวิจารณ์กันอย่างสับสน จะหลบหายเข้าโพรงไม้หรือลงรูเลี้ยวกันไปจนหมดสิ้นนั้น แสงไฟที่ฉายไปจับตรงหน้าเข้า ปราศจากแสงตาสะท้อนตอบ ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นพวกลิงใหญ่มากกว่า แต่หน้าตาทำไมถึงผิดแปลกอย่างนั้น คืนหนึ่งที่ทุ่งสตรอน จึงเป็นความทรงจำที่พวกเรา คิดว่าเป็นภูตพรายมากกว่าจะเป็นลิงหรือคน แต่ก็ได้เห็นประจักษ์กันทั่วหน้าแล้ว ว่ามันไม่ใช่ลิงหรือคน เป็นไงบ้างครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ ว่าตัวเบื้อนั้นเป็นตัวแบบไหน ในป่านั้นมีเรื่องลึกลับ และก็มีสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวในป่าดงพงไพรครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ